โอเคครับ DIY of Things สวัสดีครับ ก็ วันนี้ มาพบกันกับ Vlog นะครับ เช่นเคยนะสำหรับวันนี้นะครับ จะพามาดู จอ OLED หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับ วิธีการต่อใช้กับ Raspberry Pi นะครับ ต้องเรียกว่าเป็นการต่อใช้งานกับ Klipper นะครับ Klipper บน Raspberry Pi นะครับ ตัวนี้นะครับ เราต่อจอแล้วก็มี encoder นะครับ ตัวนี้ encoder นะครับ knob encoder แล้วก็มี click switch อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็ต่อ การเชื่อมต่อเนี่ยนะครับ เรา ก็จะใช้นะครับ ตัวจอเนี่ยของผมมันเป็น I square C นะ เราก็จะต่อไฟบวกไฟลบนะครับ แล้วก็ S clock กับ เอส ดี เอ เนี่ย เอส ซี แอล กับ เอส ดี เอ เนี่ย เข้าขา pin ของ Raspberry Pi นะครับ ซึ่งขา pin ของ Raspberry Pi เนี่ย มันจะเป็นขา สอง กับขา สาม นะครับ ขา สอง เป็น เอส ดี เอ นะครับ ขา สาม เป็น S clock นะครับ เราก็ต่อตรงกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องสลับ นะ อันนี้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สองเนี่ย ตัว ตัว knob ตัวนี้เนี่ยนะครับ เราก็ ต่อนะ ซี แอล เค เนี่ย ซี แอล เค นะครับ กับ ดี ที เนี่ย เป็นในส่วนของ Rotary นะครับ ตัว knob Rotary ตัวนี้นะครับ Rotary Encoder ตัวนี้ สัญญาณนะครับ เราก็จิ้มเลยขาที่ ว่างๆนะครับ อย่างตัวเนี้ยผมใช้ขา ตัวนี้ผมใช้ขา ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ ขาคลิกเนี่ยผมใช้ขา ขาที่ ยี่สิบสอง นะครับ โอเค เราก็ต่อ ตรงนี้ ให้เรียบร้อยนะครับ เช็คสาย เช็คสัญญาณ สายอะไรเนี่ยให้แน่นนะครับ แล้วก็เราจะต้องต่อ resistor นะครับ pull pull up นะครับ pull up หรือ pull down resistor อันนี้แล้วแต่นะครับ ไปเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ pull up หรือ pull down ตอนนี้ผม pull ต่อ pull up อยู่ แต่ผมคิดว่าน่าจะผิด เพราะว่าพอเปิดหน้าจอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย หน้าจอมันทำงานเลยคลิกหนึ่งทีนะครับ คิดว่าเดี๋ยวจะต้องต่อเป็น pull down แต่ยังไม่ได้เทสนะ อันนี้ก็ต่ออยู่นะครับ ถ้าไม่ต่อ มันจะคลิกไม่ได้ แล้วพอมันคลิกไม่ได้ มันก็จะควบคุมหน้าจอนี้ไม่ได้นะครับ คือการควบคุมหน้าจอของ Klipper เนี่ย มันจะต้องคลิกเริ่มต้นเข้าไปก่อน ถ้าคลิกไม่ได้ปุ๊บนี่คือจบเลยนะครับ มันจะ มันจะหมุน knob ก็ไม่ไป นะครับ เนี่ยนะครับ หมุน knob หมุนลูกบิดนะครับ อ่ะ เนี่ยที่หน้าแรกมันหมุนลูกบิดไม่ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ โอเค ทีนี้เราต่อสายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูในส่วนของโค้ดกัน โอเคครับ ก็สำหรับการสำหรับการ config แล้วกันไม่เรียกว่าโค้ดนะ การ config เจ้า Klipper เนี่ย ให้ใช้ งานเอ่อ Raspberry Pi นะครับ เป็นเป็น เอ็ม ซี ยู ตัวที่สองเนี่ย หรือเรียกว่าใช้ pin แล้วกัน ใช้ pin ของ Raspberry Pi เนี่ย ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำตัวนี้ก่อนนะครับ เอ็ม ซี ยู host ตัวนี้เนี่ย มันเรียกว่า multiple เอ็ม ซี ยู นะครับ เดี๋ยวนะ มีข้อมูลอยู่ เนี่ยครับ เอ็ม ซี ยู Extra เอ็ม ซี ยู นะครับ ตัวนี้ลองไป search หาดูนะครับ ตรงนี้เราต้องทำก่อน ถ้าเราทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ เช็คนะครับ เราสามารถที่จะเช็ค เอ่อ เดี๋ยวนะ ถ้าทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ config ขา จี พี ไอ โอ นะครับ ของเจ้า Raspberry Pi ได้ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยผมทำเรียบร้อยแล้ว นะครับ มันก็จะเป็น เอ็ม ซี ยู host แล้วก็ serial เนี่ย temp klipper หลังจากนั้นเราจะเรียก host การเรียก host ก็คือการเรียกไปที่ Raspberry Pi นะครับ อย่างเช่นอันนี้ ผมตั้ง servo shutter ชื่อว่า shutter pin นะครับ map ไปที่ pin host ก็คือ Raspberry Pi pin ขาที่เท่าไหร่ จี พี ไอ โอ สิบเจ็ด นะครับ จากนั้นก็สร้าง macro ขึ้นมาตัวหนึ่ง G-code macro ตรงนี้นะครับ ชื่อว่า shutter นะครับ G-code ก็จะทำการ move หัว x y ไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ speed หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ จี สี่ เอส ศูนย์ ก็คือรอให้มัน move ไปตามที่ผมกำหนดบรรทัดข้างบน จากนั้นนะครับ set servo เห็นไหม servo shutter pin นี่ shutter pin angle นะครับ กี่องศา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ จี สี่ พี สามร้อย นี่คือรอ สามร้อย microsec นะครับ สามร้อย ไมโครไหม millisec นะครับ millisec นะครับ แล้วก็กลับนะครับ set servo กลับค่าเดิมนะครับ เป็น เจ็ดสิบ องศา นี่นะครับ แบบนี้ อันนี้นะ แล้วก็ โอเค แต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องหลักของเรานะครับ เรื่องหลักของเราต่อมานะครับ ก็คือการแสดงผลนี่ display config นะครับ ผมก็ตั้งตัว แอล ซี ดี type เนี่ย ตัวจอ OLED ของผมนะครับ เป็น เอส เอช หนึ่งหนึ่งศูนย์หก นะครับ แล้วก็ ไอ ทู ซี ไอ square C เอ็ม ซี ยู เห็นไหม ตรงนี้แหละที่เราจะต้องกำหนดนะครับ ว่าเป็น host ก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็น Pi เราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็น Pi นะครับ จากนั้นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมติดปัญหาอยู่ทั้งคืนเลยนะครับ สองวันกว่าจะแก้ได้คือ ไอ ทู ซี bus นะครับ ตรงนี้เราจะต้องเลือก ตอนแรกผมพิมพ์แค่ I square C เฉยๆนะครับ มันไม่เจอนะครับ มันจะ hang ไปเลยแล้วก็ restart ตัวเองนะครับ ตัว Klipper มันจะต้องจุดหนึ่งเข้าไปด้วยนะครับ จุดหนึ่งเข้าไปด้วย ก็คือ ไอ ทู ซี bus ตัวที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในใน Raspberry Pi เนี่ย ถ้าเป็น ไอ ทู ซี เนี่ย โอเค มันมี bus เดียว แต่ถ้าเป็นสมมุติเราไปเล่นเกี่ยวกับ เอส พี ไอ เนี่ย มันจะมี สองสาม bus เลยมั้งนะครับ อันนี้เราก็ต้องลองดูว่าว่ามันตรงไหมนะครับ ถ้าไม่ตรงมันก็จะมีปัญหา พอตรงปุ๊บนะครับ เราก็ set encoder เอ่อ ถ้าตรงปุ๊บนะครับ เรา restart เรา save ตรงเนี้ยแค่สามบรรทัดเนี่ย แล้ว restart เนี่ย จอจะขึ้นแหละนะครับ จากนั้นเราก็มาเซตในส่วนของ encoder pin นะครับ ไอตัว knob ที่หมุนซ้ายหมุนขวานั่นแหละ ตัว volume อะนะครับ ว่านี่ไง จี พี ไอ โอ ยี่สิบสาม จี พี ไอ โอ ยี่สิบสี่ แล้วก็อ้างอิงที่ host เห็นไหมนะครับ คลิก pin ก็เหมือนกันอ้างอิงที่ host นะครับ จี พี ไอ โอ สิบสอง ยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ผมใส่สัญลักษณ์ pull up resistor ไว้ให้มันนะครับ แต่ว่าเหมือนมันจะไม่ทำงานนะครับ ผมต้องต่อเองนะครับ แล้วก็ contrast นะครับ ก็คือความสว่างของหน้าจอ อันนี้ส่วนตัว V com com ตัวนี้ยังไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้ลอง invert นะครับ มันกลับหน้าจอเป็นขาวดำดำขาวนะอันนี้ไปลองเล่นดู แล้วก็ x offset นะครับ ก็คือ offset ด้านซ้ายมือเนี่ย ในแต่ละจอไม่เหมือนกันนะครับ มันปรับได้สาม สามเบอร์หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เอ้ย ปรับได้สี่เบอร์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็คือขยับมาทีละพิกเซลนะครับ นี้ผมปรับไว้ที่สอง มันถึงจะพอดีกับหน้าจอผม จากนั้นก็ save and restart นะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช้งานได้แล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ผมพาไปดู config นิดหนึ่งอ่า นี่ config ของ Klipper นะครับ ของ Klipper เนี่ย เอ่อ ผมจำได้ว่ามันอยู่ในนี้ แล้วก็แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ทำตัวนี้นี่นะครับ หน้านี้จำไว้นะ klipper klipper td org slash r pi microcontroller html นะครับ หน้านี้จะเป็นการบอกว่าเราจะเซตเจ้า microcontroller ตัวเซตเจ้า Raspberry Pi ให้เป็น เอ็ม ซี ยู ตัวที่สอง ได้ยังไงนะครับเนี่ย Why use Raspberry Pi as secondary เอ็ม ซี ยู นะครับ เราก็ทำตามหน้านี้ไปนะครับ เราถึงจะ control pin ของ Raspberry Pi ได้นะครับ โอเค Vlog ของกับผมวันนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์นะ วันนี้ก็เท่านี้แหละนะครับ เก็บไว้ดูเองด้วย แล้วก็ถ้าใครเจอแล้วมันมีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe ช่องด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ